ตัดไวครับแม่นยำพลังแรงครับ เลื่อยวงเดือนไร้สาย OSUKA ห้าจุดห้า นิ้ว ยี่สิบ โวลต์ครับ ตอบโจทย์งานช่างมืออาชีพครับ ของมันต้องมีครับ เลื่อยวงเดือนไร้สายและ OSUKA ห้าจุดห้า นิ้ว ยี่สิบ โวลต์นะครับ รุ่น โอ ซี เอส แปดสองเจ็ด เอ็ม หนึ่ง ครับ พลังแรงตัดแม่นยำ ควบคุมง่ายจบงานไวครับท่านครับ มอเตอร์ไร้แปรงถ่านครับ brushless นะครับ ประสิทธิภาพสูงแรงดี ไม่มีสะดุดครับ อายุการใช้งานยาวนานครับท่านครับ ปรับความเร็วได้ สาม ระดับครับ สูงสุดถึง หกพันห้าร้อย อาร์ พี เอ็ม นะครับ หรือรอบต่อนาทีนะครับ ตัดเร็วคมกริบทุกชิ้นงานครับ องศาการตัดเอียงได้ถึง สี่สิบห้า องศา รองรับงานตัดหลากหลายรูปแบบครับท่านครับ ความลึกในการตัดนะครับ สูงสุดตัดที่ สี่สิบห้า องศา ลึก สามสิบหก มิลลิเมตร ตัดที่ เก้าสิบ องศา ลึก ห้าสิบสอง มิลลิเมตร แบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ สี่จุดศูนย์ เอ เอช นะครับ ใช้งานต่อเนื่อง ชาร์จไว พร้อมลุยทุกงานช่างครับท่านครับ ภายในกล่องครบชุดครับ พร้อมใช้งานทันทีเลยนะครับ ก็ตัวเครื่องเลื่อยวงเดือนนะครับ OSUKA ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ สี่จุดศูนย์ เอ เอช OSUKA นะครับ แล้วก็แท่นชาร์จ OSUKA แล้วก็ใบตัดไม้ ห้า นิ้ว คุณภาพสูง รวมทั้งประแจประกอบใบนะครับ งานช่างมืออาชีพห้ามพลาดนะครับ เลื่อยวงเดือนไร้สายที่ช่วยให้คุณทำงานสะดวกขึ้นปลอดภัยขึ้นและจบงานไวขึ้น ของแท้นะครับ รับประกันโดยผู้ผลิตมั่นใจได้ในทุกการใช้งานนะครับ สั่งเลยถึงมือคุณทันทีเลยนะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วครับ